สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอปัดยิปซีพยากรณ์ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีเข้ามาให้กับช่องอปัดยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้อปัดอยากจะนำเสนอในเรื่องของลักษณะนิสัยของคนชาวราศีพิจิกนะคะเผื่อที่จะว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามา คบหากับคนชาวราศีพิจิก หรือคนชาวราศีพิจิกเองอาจจะเรียกว่าดูลักษณะนิสัยของตัวเองแล้วคิดว่าเอออันไหนที่มันเป็นจุดเด่นก็สามารถที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการพัฒนางานให้มันเจริญก้าวหน้ามากๆยิ่งขึ้นส่วนอันไหนที่มันไม่ค่อยจะดีหรือเป็นจุดอ่อนของเราเราก็ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับเปลี่ยนแก้ไขไม่ได้เราก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเราควรจะให้อันนั้น สิ่งที่มันเป็นจุดด้อยนั้นมาออกมาให้มันถูกกาลเทศะนะคะถูกงานถูกบุคคลอะไรลักษณะนี้มันก็จะเป็นอะไรที่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้นะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่จะเอื้อให้กับงานของเราได้เกิดความ ก้าวหน้าหรือตัวเราเองก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรลักษณะนี้นะคะ คนชาวราศีพิจิกเป็นคนธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำน้ำที่อยู่ในบ่อที่ลึกลับนะคะแล้วก็ลึกจริงๆลึกเกินหยั่งถึงและเข้าใจนะคะเรียกว่าใครที่จะมาปฏิสัมพันธ์กับคนชาวราศีพิจิกนั้นจะต้องเป็นคนที่บริสุทธิ์จริงๆจะต้องเป็นคนดีนะคะถึงจะได้รับอะไรที่ดีๆจากคนชาวราศีพิจิกหรือถึงจะมีปฏิสัมพันธ์หรือมีความ สัมพันธ์ที่ดีต่อกันต่อไปได้นะคะส่วนใครที่ เป็นคนที่เรียกว่าไม่ดีหรือเจอสถานการณ์อะไรที่ไม่ดีก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงนะคะไม่สามารถที่จะอยู่ในลักษณะที่อะไรที่มันไม่ดีหรือไม่ลงตัวหรือไม่โอเคได้นะคะอันนี้คือสัญลักษณ์นะคะของ ธาตุน้ำของคนชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าอารมณ์ใจเย็นนะคะพูดจาไพเราะอ่อนไหว นะมีความอ่อนไหวและขี้สงสารนะคะ และก็บางครั้งก็ดู เหมือนกับว่ามีอารมณ์ที่ ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ร้ายได้เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยหรือสิ่งแวดล้อมที่มากระทบคนชาวราศีพิจิกนั้นมันเป็นยังไงถ้าร้ายแล้วก็เธอก็จะไม่รั้งรั้งรอนะคะเธอก็จะมีการตอบโต้อย่างแน่นอนนะคะเป็นคนเก็บอารมณ์ความรู้สึกเก่งนะคะไม่ค่อยจะเปิดเผยสักเท่าไหร่แต่จะออกมาในภาพลักษณ์ของอารมณ์เย็นใจนะคะแต่ภายในมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่มากระทบนะคะพร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลานะคะภายในคนชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ ควบคุมตัวเองได้ดีนะคะในการทำงานหรือในการปฏิสัมพันธ์อะไรลักษณะนี้นะคะเป็นคนที่มีความกล้าหาญขยันอดทนโดยอิทธิพลของดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องชนต้องลุยต้อง พวกชาวราศีพิจิกเลยสามารถจัดได้แล้วก็ความขยันไม่เคยแพ้ไก่ไม่เคยแพ้ใครนะคะทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จไม่หยุดนะคะไม่ยอมนะ ความสามารถเยอะ นะคะสามารถทำอะไรได้หลากหลายหลายอย่างนะคะแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะอันนี้คือลักษณะเด่นของคนชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบการเดินทางด้วยอิทธิพลของไพ่ The Death นั่นเองนะคะและก็นอกจากจะเป็นอิทธิพลของไพ่ The Death แล้วยังเป็นอิทธิพลของไพ่เอ้ยเป็นอิทธิพลของดาวอังคารซึ่งเรียกว่ากล้าแข็งขยันอดทนนะคะ The Death ก็ช่วยให้คนชาวราศีพิจิกเป็นคนที่เรียกว่าชอบลุยงานอะไรที่ลุยงานอะไรที่ท้าทายคนชาวราศีพิจิกจัดการได้นะคะเรียกว่าเป็นคนเก่งแล้วก็มีความกล้าหาญนะคะเหมาะอย่างยิ่งในการที่จะทำงานอาอาจจะได้ทำงานกลางคืนอะไรลักษณะนี้หรืออาจจะต้องทำงานอะไรที่ไม่ใช่งานกลางคืนแต่งานนั้นมันมีภารกิจที่จะต้องรับผิดชอบเยอะอาจจะต้องทำงานดึกๆดื่นๆหรือก็ต้องตื่นแต่เช้ามืดอะไรลักษณะนี้นะคะ และ ที่ดีที่สุดก็คือคนที่ทำงานใน ลักษณะของพวกการทำงานราชการเครื่องแบบแล้วก็เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลแพทย์พยาบาลยาทั้งหลายนะคะเคมีภัณฑ์อะไรลักษณะนี้อะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ความรุนแรงทั้งหลายนะคะความเป็นความตายลักษณะนี้จะเป็นอะไรที่ทำให้คนชาวราศีพิจิกประสบความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในอาชีพเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าท่านทั้งหลายที่เข้ามาดูชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ